เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2566 ท่านอาจารย์วิชัยชูชัยเจริญ สินแสจู ประธานมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม กรุงเทพ ได้จัดงานทำบุญทิ้งกระจาดประจำปี 2566 แจกข้าวสารอาหารแห้งและสิ่งของจำนวน 1,288 ชุด งานประจำปี 2566 มูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม อุทยานวิหารเซียนปากช่อง บริจาคหีบศพ 900 ใบ และทิ้งกระจาดถุงปันสุข 1,038 ชุด วันที่ 19 สิงหาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 9:39 น.ณ มูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม อุทยานวิหารเซียน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา นายยุทธนาหยิมการุณ อดีตอธิบดีกรมธนารักษ์ และที่ปรึกษาบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน ให้เกียรติมาเป็นประธานในงานบริจาคหีบศพจำนวน 900 ใบ โดยมอบให้แก่มูลนิธิและสมาคมการกุศลประจำปี 2566 ปีที่ 39
เป็นจุดที่สำคัญ จุดหนึ่งที่ปากช่องเลยนะครับ เพราะว่ามีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลากหลายทั้งทางจีนทางไทยทางอะไรต่างๆ การที่มูลนิธิได้ ทำการบริจาคเหมือนเทกระจาดนะครับ ทุกๆปีเนี่ยสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าจะมีประโยชน์กับสังคมชุมชนมากเลยนะครับ ในการที่จะช่วยเหลือซึ่งกันสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอุปโภคบริโภคเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่ว่างหรือผ่านไปผ่านมาเนี่ยเข้ามาที่แห่งนี้เนี่ยเราเข้ามาเนี่ยเราจะได้ทั้งจีนทั้งไทยต่างๆเนี่ยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับ ถ้ามาแล้วเนี่ยเรามาขอพรต่างๆเนี่ยก็จะได้ไป หลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับผมก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนเข้ามากราบไหว้กันครับ
โดยมีท่านอาจารย์วิชัยชูชัยเจริญ สินแสจู ประธานมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม อุทยานวิหารเซียนปากช่อง ให้การต้อนรับและกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานประจำปี พร้อมทั้งขอขอบคุณท่านผู้มีจิตศรัทธา ผู้ใจบุญทุกท่านที่ร่วมบริจาคหีบศพจำนวน 900 ใบ และมอบถุงปันสุขจำนวน 1,038 ชุด ให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ตำบลปากช่อง
งานทิ้งอาจารย์ทั้งหมดจัดมารวมปีนี้ปีที่ 39 ที่นี่เพิ่งเริ่ม ประมาณ 4-5 ปี วัตถุประสงค์ของมูลนิธิตั้งใจจะช่วยคนยากคนจน แล้วก็ถึงมีจัดเรื่องบริจาคโลงศพ แล้วก็ทิ้งกระจาดโลงศพก็ให้มูลนิธิต่างจังหวัดเป็นสะพานบุญให้เข้าไปต่อยอดเก็บศพไร้ญาติเวลาเกิดอุบัติเหตุต่างๆอยู่ที่ไหนก็เอาลงตรงนี้ไปใส่ให้โดยที่ไม่ได้คิดเงินที่นี่จะให้ฟรีทั้งนั้นคนเราเกิดมานี่มาตัวเปล่ากลับก็ตัวเปล่าฉะนั้นจะต้องแผ่ให้คนยากคนจน
โดยได้รับเกียรติจากนายคณชนศรีเจริญนายอำเภอปากช่องให้เกียรติมาเป็นประธานในการทิ้งกระจาดถุงปันสุขพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภค
วันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรมได้เชิญให้มาเป็นประธานในพิธีสำคัญประจำปีของมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรมเป็นพิธีมอบถุงปันสุขผมขอขอบคุณในน้ำใจของท่านวิชัยชูชัยเจริญนะครับและคณะกรรมการบริหารมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม บัดนี้ได้เวลาอันมงคลสมควรแล้วผมขอเปิดพิธีมอบสิ่งของงานบุญทิ้งกระจาดประจำปีมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรมณบัดนี้ครับขอขอบคุณครับ
โดยมีนายเสกสรรทองสวัสดิ์วงศ์นายกแขกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากช่องนำผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านในตำบลปากช่องมาร่วมรับถุงปันสุขในครั้งนี้